มาเพื่อนๆ กินข้าวอิ่มแล้ว ทีนี้ก็ทำการปอกลูกแพรนะคะ อุ้ยฉ่ำมากเลยอ่ะเพื่อนๆนี่ ฉ่ำฉ่ำ ทำรอบนี้รอบเดียวก็พอแล้วยาย ผ่าครึ่ง ใส่ทั้งชิ้นมัน อร่อยอ่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว วันนั้นได้สิบสามขวด วันนี้ได้สิบเอ็ดขวด วันนั้นสามหม้อเนาะ แดดมันสะท้อนเพื่อนๆ ตั้งกล้องไม่ค่อยได้ ยายถึงไม่ได้ถ่ายให้ดูตอน ไอ้นี่นะ มา ในระหว่างที่รอ โอ้ยนี่สองลูกดูดิ ครึ่งกิโลแล้วสองลูก ช่ำๆเลย อธิบายไม่ถูก สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ มา พากินข้าวแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะไป ปอกลูกแพรกัน ตำน้ำพริกเมื่อกี้เนาะ เออ ว่าจะไม่กินให้ดูก็ พาชิม อืม อร่อย อร่อยกว่า <laughs> อร่อยกว่าตำน้ำพริกปลาทู อืม อืม เห็ดสดๆนะเพื่อนๆ ผลสุดท้ายกลัวเผ็ด ไปแงะเอาเห็ดในตู้เย็นมาใส่ด้วยนะเมื่อกี้นะ อืม เอามาตำน้ำพริกอร่อยอยู่ เห็ดนี่นะ เอาไปผัดไปแกงไม่ค่อยเท่าไหร่ ข้างบ้านชอบเก็บไปกินเนาะ เขาไม่ได้ไปเก็บเห็ดป่าเขาก็กินอยู่ เข้ากันกับผักชี ป่นเห็ดเข้ากันกับผักชี กับมะระเข้ากันบ่ เข้าท้อง <laughs> อืม กำลังอร่อยข้าวจะหมด ฟักแมว ใจว่ามันยัง หวานหวาน หวานมากเลย อืม ผักเพื่อสุขภาพ กินอาหารไม่เหมือนกันก็เลยไม่ได้กินพร้อมกัน แฟนยายกินผักสุกยายกินผักสด อืม โอ้ยกับผักชีเข้าได้เลย อืม กินทั้งรากเลย อ่อนๆเสียดายรากอยากกินสาคูไส้หมูนะแต่วันมันใช้เวลานานเนาะเพื่อนๆกว่าจะได้กินสาคูไส้หมู ต้องรอวันไหนที่ฝนตก แต่ไม่มีหัวไชโป๊เองนั่นแหละ ทำไส้ วันนั้นเอา <coughs> เรเดสทำหัวไชโป๊แช่ไว้ตรงไหนไม่รู้ หาไม่เจอ ไปแค่เขากินก่อนเด้อ เราค่อยไปทำลูกแพรกัน มาเพื่อนๆ กินข้าวอิ่มแล้ว ทีนี้ก็ทำการปอกลูกแพรนะคะ อุ้ยฉ่ำมากเลยอ่ะเพื่อนๆนี่ ฉ่ำฉ่ำ ทำรอบนี้รอบเดียวก็พอแล้วยาย ผ่าครึ่ง ใส่ทั้งชิ้นมัน มันเปลืองเนื้อที่ ใส่ทั้งชิ้นมันก็สวยดีอะเนาะ โอ้ยฉ่ำมากเลยปีนี้ แต่ละปีแต่ละปีผลไม้จะไม่เหมือนกัน อร่อยอ่ะ ยายขอตำก่อนเด้อ เรียบทำอากาศดี ยายจะเข้าสวนไป ถอนหญ้า เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก็ ว่างๆต่อไปก็แอปเปิล ทำแอปเปิลเห็นไหมคนว่าไม่ถนอมอาหารมันทำไว้ก็กินไม่หมดหรอกเพื่อนๆเนาะเพราะว่า ยายเล่าให้ฟังอยู่เสมอว่าสี่เดือนกว่า ยายไปอยู่เมืองไทยเนาะถ้าอยู่นี่ก็ ทำไว้เยอะหน่อย ในระหว่างสี่เดือนถ้าเราอยู่นี่เนาะ เขาทำก่อนเด้อ มาเพื่อนๆทำชุดนี้ก็พอแล้ว ไม่ทำอีกแล้ว เนี่ย <laughs> นี่เดี๋ยวจะพากินเก็บไว้สองลูกใหญ่ๆจิ้มเดี๋ยวจะพาจิ้มพริกเกลือก่อนเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวต้มอันนี้ไว้ก่อน ใส่น้ำ แต่ยายใส่น้ำไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวน้ำมันออกมาอีก มันก็จะคล้ายๆผลไม้ลอยแก้วหน่อยนะเพื่อนๆ ลูกตาลลอยแก้ว ลูกแพรลอยแก้ว ความหวานอันนี้แล้วแต่เรานะคะ ยายไม่เอาหวานเยอะ ถ้าบ้านเราเหมือนลูกตาลลอยแก้วหวานเกินเนาะ มาจะเตรียมขวดรอ ขวดพวกนี้ยายใส่เครื่องล้างจานเข้าไปแล้วนะคะ เครื่องล้างจานก็จะอบไปแล้ว แต่ว่าหลายวันแล้วเดี๋ยวยายจะเอามาต้มน้ำร้อนลวกอีกทีหนึ่ง บางคนเขาไปต้มน้ำร้อนลวกในหม้อเนาะ แต่ยายเอาแบบนี้ง่ายๆ ในระหว่างรอเดี๋ยวจะพาชิม นี่พริกเกลือวันนั้น ห่อไปเก็บเห็ดยังเหลืออยู่ โอ้โห มันฉ่ำ ฉ่ำมากๆเลยเพื่อนๆ อันนี้มันจะออกอมเปรี้ยวนิดนึง แต่ไอไอสีน้ำตาลนั่นน่ะหวาน โอ้ย อันนี้มีหนอนเว้ย หนอนก็แค่ตรงตรงไส้แค่ตรงเมล็ดแค่นั้นแหละ เนื้อมันไม่กินหรอก เนื้อมันยังดีอยู่ มันกินตรงไส้ตรงเมล็ด แม้ผ่าเมื่อกี้ตั้งเยอะไม่เห็นมีหนอนเลย จะมากินโชว์สักหน่อยไม่เจอหนอน <laughs> มันเจาะกินเมล็ดมั้ง ลูกใหญ่ มาในระหว่างที่รอ โอ้ยนี่สองลูกดูดิ ครึ่งกิโลแล้วสองลูก ช่ำๆเลย อธิบายไม่ถูก มันกรอบ มันหวาน มันฉ่ำ บางคนชอบกินนิ่ม นิ่มไม่อร่อย ข้างนอกอากาศมันหนาว มันก็เลยเหมือน มันออกจากตู้เย็นเลย อืม อันสีน้ำตาลมันจะหวานเกินไป อันนี้มันหวานติดเปรี้ยวหน่อย รสชาติก็ไปทางฝรั่งทางสาลี่น่ะ อยู่ระหว่างนั้นน่ะ <laughs> อยู่ตรงกลาง อร่อยกว่าฝรั่ง อร่อยกว่าสาลี แมงวัน เข้ามาจากทางไหนนะ อากาศเย็นแล้ว อยากเข้าแต่บ้าน อืม อร่อย อืม แดดออก เราต้มอันนี้สุกจะเข้าละ เข้าตัวเลย ยายว่าจะไปเก็บ พริกมาไว้ มาไว้ในบ้าน ให้มันแดง อืม อิ่มแล้วเนี่ย โลกหนึ่งอิ่ม <laughs> นะคะ เห็นไหม พอเดือดมา น้ำ น้ำผลไม้มันออก ตอนแรกยายใส่น้ำนิดเดียว นะ เนี่ย เดือดเดือดอย่างนี้ก็เอาใส่ขวดเลยนะคะ เนี่ย ทีนี้ยายจะบรรจุใส่ขวดแล้วนะคะ ได้ไหม อันนี้ต้มมันจะไม่เละเหมือน เหมือน เหมือน เอ่อ แอปเปิล แอปเปิลมันจะเละ แดดมันสะท้อนเพื่อนๆตั้งกล้องไม่ค่อยได้ ยายถึงไม่ได้ถ่ายให้ดูตอน ไอ้นี่นะ แดดมันสะท้อน นี่ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยร้อนๆ ปิดฝาให้แน่น มันก็อยู่ได้เป็นปี อยู่ได้เป็นปีๆเลย แค่ปิดฝาให้แน่น ไม่ให้อากาศเข้า ก็คว่ำขวดไล่อากาศ เดี๋ยวมันเย็น เดี๋ยวมันเย็นก็ค่อยหงายขวดขึ้น หงายฝาหงายขึ้นเหมือนเดิม รอให้มันเย็นก่อน นี่นะคะ เสร็จแล้ว วันนั้นได้สิบสามขวด วันนี้ได้สิบเอ็ดขวด วันนั้นสามหม้อเนาะ โอ้ แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้กินแต่อันนี้เนาะ ไหนมีเชอร์รี่ มีลูกพรุน มีแอปเปิล มี เยอะแยะไปหมดเนาะ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ